ย่างปลากาบูเยาจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกับ Nang Mew Channel คือเก่าเด้อพี่น้องจ้า นั่นละ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินส้มตำค่ะ ขนมจีน แล้วก็ย่างปลากาบูเยาเนาะค่ะ จ้า บ้านเฮาเอิ้นปลาอีหยังเนาะ อยู่นี่เพิ่นเอิ้นปลากาบูเยาจ้ะ ผักก็มีคือเก่าล่ะจ้ะ ผักขอด มีแต่ผักขอดเด้อจ้ะ มื้อนี้กับหอม กินข้าวเหนียวพี่น้อง อุ่นแล้วใหม่ๆเลยจ้ะ มา แล้วแม่เลิกงานมาแล้ว หิวข้าวนะคะ ก็เลยมาจัด พี่น้องจ้า มามามา ใส่คำใหญ่ๆเนี่ยเนาะค่ะ พี่น้อง แซ่บๆนำนางแมวเด้อ จักแซ่บบ่แซ่บมื้อนี้ <laughs> ฮู้จักรสชาตินั่น เริ่มนิดๆหน่อยๆก็โอเคพี่น้อง มันบ่จืดแฮงนะ บ่อยากกลายเป็นคนกินเค็มนะพี่น้อง เพราะว่าปกตินางแมวสิเป็นคนบ่กินเค็มอยู่แล้วนะ บัดเดิมคือสิได้กินเค็มนะตอนนี้บาดนี้ เพราะว่าตอนบ่สบายนั่น รสชาตินั่นบ่ฮู้พี่น้อง มีแต่มันจืดไปก็ใส่แต่เกลือ เพิ่นว่ามันเป็นยา มันซอยได้ กินข้าวฮองท้องก่อนเด้อพี่น้อง ใส่น้ำปูนำเด้อพี่น้อง ขนาดว่าบ่ฮู้รสชาตินะพี่น้อง ข้าวเบิดเป็นติ๊บเด้อ ถ้าฮู้จักสิส่ำใด ย่างปลากาบูเยาจ้ะ ย่างในหม้อย่างไร้น้ำมันเนี่ยจ้ะ ลูกก็เล่นเกม ขอเงินแม่ซื้อเกมแม่บ่ให้ เป็นหยังวะ เอ้า จะเป็นหยังเนาะ ก็แม่บ่ให้ บ่ให้เล่นหลาย แต่เขาก็เล่นพี่น้อง ขนมจีนก็มี เนื้อปลาอันนี้นะ มันคล้ายๆ เนื้อปลาค่อบ้านเฮาพี่น้อง ฮองท้องว่าซั่นว่าพี่น้องเอ้ย มันละสิเต็มท้องแล้ว กินขนมจีนแล้วมัน ตำบ่เผ็ด กินเผ็ดบ่ได้ล่ะพี่น้อง มื้อนี้เนี่ย เบิดมื้อเลยพี่น้อง บ่ได้กิน มันมากินบ่แซ่บอะ ไปเฮ็ดงานอะ ก็กินผลไม้ ลูกสองลูกนะคะ กล้วยลูกหนึ่ง แล้วก็ส้มลูกหนึ่งจั่งซี้ เพราะว่าอยู่ที่ทำงานน่ะ เพิ่นมีผลไม้ให้เนาะจ้ะ มันจะมีทั้งหมดอะจักอย่าง สี่อย่าง ก็คือสิมีกล้วย มีส้มเขียวหวาน แล้วก็มีลูกแพร แล้วก็มีแอปเปิลจ้ะ อยู่ที่ทำงานทุกมื้อจ้ะ ทุกมื้อเลย มื้อละสองรอบ เพราะว่าพนักงานสามกะนะจ๊ะ นั่นแหละ แต่ว่าเพิ่นเอามาใส่ไว้สองรอบ รอบเช้า ประมาณ 9 โมงนะคะ รอบหนึ่ง แล้วก็รอบยามมื้อแลงก็ 5 โมงแลง เจ้านายเพิ่นซัพพอร์ตลูกน้อง <laughs> กาแฟก็กินฟรีได้พี่น้อง บางหม่องเพิ่นซื้อได้จ้ะ 20 เซนต์ แต่ว่าหม่องนางแมวเฮ็ดงานเนี่ย กาแฟก็ฟรีจ้ะ มันสิมีกาแฟ มีอันไมโลนะจ๊ะ ช็อกโกเมลฮ้อน อันอิหยังก็ช็อกโกแลตฮ้อน พี่น้องจ้ะ เอาสลักโลมไปเองจ้ะ วิปปิ้งครีมแบบบ้านเฮาบ้านแม่นบ่ เขาอีหยัง เขาเอิ้นสลักโลมคือกันบ่ อันเพิ่นใส่โลมน่ะ ที่ว่ามันใส่ นั่นล่ะพี่น้อง วิปปิ้งครีมบ่ วิปครีมหรืออิหยังสักอย่างหนึ่งนี่ล่ะ เอิ้นบ่ถืก นั่นล่ะพี่น้อง ไผอยากกะกดกินจ้ะ บางมื้อก็ห่อข้าว ข้าวผัด มาม่า เพิ่นมีไมโครเวฟให้เนาะจ้ะ เฮาก็ไปอุ่นเอา นั่นแหละค่ะ เพิ่นก็ซัพพอร์ตโอเคอยู่พี่น้องจ้า เพิ่นก็ดูแลเฮาดีอยู่ แล้วก็มีตู้เย็นให้สองตู้จ้ะ ถ้าไผอยากกินน้ำโค้ก พวกน้ำอัดลมอะ หยอดเงินจ้ะ เท่าใดเนาะ 60 70 เซนต์จ้ะ โค้กอันกระป๋องนะจ้ะ กระป๋องหนึ่ง นั่นล่ะ 70 เซนต์จ้ะ แต่กี้ 50 เดี๋ยวนี้มันขึ้นพี่น้อง ของขึ้นเบิด เล่าสู่กันฟัง บ่ฮู้ว่านางแมวบอกพี่บอกน้องหรือยังเนาะ นางแมวได้คอนแทคงานประจำแหละพี่น้อง ได้ตั้งแต่ปีกายแล้วล่ะ แต่บ่ฮู้ว่านางแมวเว้าไปฟังหรือยัง แต่เว้าให้ฟังแล้วก็แล้วไปเนาะพี่น้องจ้า ผู้ฮู้แล้วก็ได้ ผู้บ่ทันฮู้ก็นั่นล่ะจ้ะ ได้งานประจำ ก็เป็นพนักงานของเพิ่นเลยนะจ้ะ เนาะ ก็ขอบคุณที่เพิ่นให้โอกาสเนาะจ้ะ ขอบคุณที่เพิ่นให้โอกาสเฮา แล้วก็ขอบคุณเพื่อนร่วมงานเนาะจ้ะ ที่เพิ่นเห็นว่าเฮาเฮ็ดงานเข้ากับหมู่ได้เนาะ เพิ่น เวลาหัวหน้าถามแบบ อัน คนนี้เฮ็ดงานดีบ่ ดีบ่ อิหยังซี้เนาะจ้ะ หมู่เพื่อนร่วมงานก็ว่า เฮ็ดได้ เฮ็ดได้ อิหยังซี้นะ ก่อนเขาสิรับเฮาเข้าเป็นพนักงานประจำนี่พี่น้อง เขาก็บ่ได้ว่าเขาสิตัดสินใจผู้เดียวเด้ เขาก็ถามเพื่อนร่วมงานนำจ้ะว่า เฮาเนี่ยเฮ็ดงานเข้ากับหมู่ได้บ่ อิหยังนะ นั่นแหละค่ะ ก็ได้นำกันกับเพื่อนที่ไปพร้อมกันนะจ๊ะ ได้นำกันเนาะ ก็คือเฮ็ดงานได้ส่ำกัน นั่นล่ะ เว้าให้ฟังเนาะค่ะ เฮ็ดงานดี ดีแน่บ่ดีแน่ก็ มันก็เป็นงานเนาะจ้ะ อันใดบ่ดีหมู่ที่ว่าอยู่นำกัน เขาก็บอกเฮาว่า อันนี้บ่ดีนะ อันนี้บ่ดี เฮาก็ฟังเขาจั่งซี้ เฮ็ดงานน่ะ ใจเขาใจเราจ้ะ เนาะ เว้าให้ฟังพี่น้อง ไปแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นางแมวแหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจ อีกช่องทางหนึ่งเด้อพี่น้องจ้า ก็คือเฟซบุ๊กแฟนเพจจ้ะ นะคะ ก็คือนางแมวคือกันนะจ๊ะ ชื่อนางแมวคือกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ อีกช่องทางหนึ่งก็ทางช่องยูทูบของเฮานะจ๊ะเนาะ ก็เป็นกำลังใจอย่างยิ่งนะจ๊ะ ที่เพื่อนๆ มอบให้โดยตลอดนั่นนะคะ ก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยจ้ะ ให้สุผู้สุคนร่ำๆ รวยๆ จ้ะพี่น้องจ้า คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า รักๆ และคิดถึงสุผู้สุคนเด้อจ้ะ